สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมายามลอบนะครับผม 3 คืนกับ 4 วันนะครับ ได้มายามลอบเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม สิมีตัวไหมวันนี้นะครับผม อ่ะ อุ้ยพี่น้องลูกปลาเยอะแยะเลย นี่ครับ ไม้ผมก็ใส่ รกๆแบบนี้เลยพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง มันมีรอยตำครับ โอ้ไม่ใช่มันทะลุไปแล้วบ่ นี่รอยตำ พี่น้องพี่น้อง นี่เขาเรียกว่ารอยตำนะครับ ไม่ใช่มันทะลุไปแล้วบ่พี่น้องที่เจอชะโดนี่ นี่ครับ นี่อันนี้คือรอยที่ปลามันกระทุ้ง นะครับแต่อยู่ไม่อยู่เราไม่รู้เฮ้ยพี่น้องมีตัว เห็นตัวนู้นนู้นนู้นอุ้ยว่ายอยู่อุ้ยช่อนหรือชะโดอุ้ยช่อนใหญ่ ใหญ่นู่นพี่น้องนู่นเห็นไหมนะ ว่ายอยู่อุ้ยอย่างใหญ่มากเลยพี่น้อง มีโลกว่านะครับผม ช็อตเด็ดอีกแล้วพี่น้องน้ำใสๆเห็นตัวเลย เอา เดี๋ยวค่อยๆนะครับผม เพราะว่าแรงมันเยอะปลาพวกนี้นะครับ มันดูดทีเดียวนี่ลอบอาจจะ ทะลุได้นะครับผมเอาพี่น้องดูช็อตเด็ดเด้อ โอ้นู่นอุ้ยสองตัว อุ้ยสามตัว โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด สามตัวใหญ่ๆคือ อุ้ยนึกว่าตัวเดียวพี่น้อง ดูครับผม ใหญ่ๆเลย อู้ตัวนี้น่าจะ โลครึ่งได้นะครับผมนี่ตัวนี้ นี่ครับผม นี่ครับสุดยอดพี่น้อง ดู ผลงาน3 แต้มนะครับ ใบนี้3 แต้มดุดุเลยพี่น้อง ยอดนะครับ โอ้โหนะครับ ก็ มันอีกแล้วนะครับผม <laughs> มันอีกแล้วนู่นนะ น่าจะมี3 โลนะครับ3 ตัวนี้นะครับผมนี่ ดำเมี่ยมเลยพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนมันๆครับผม